สวัสดีเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกนะครับ แอดมาตามคนหนึ่งนะครับ แหมหลังจากที่พลาดหลายงวดนะ ตั้งแต่งวด 503 แอดคิดถึงคนนี้คนเดียวนะครับ เอ๊ะว่าเขาฝันหรือเปล่า ปรากฏว่าแกไม่อยู่บ้านเนาะ ก็ โหงวดนั้นแกก็ฝันเห็น พี่ชายที่เสียมาบอกนะครับ เรียกว่าเป็นเลขประจำตัวแกเลยเนาะ งวดที่แล้วก็ได้อีกนะครับ แหมยังไงก็ต้องขออนุโมทนาบุญกับเพื่อน FC ทุกท่านนะครับ ที่ร่วมสร้างโบสถ์เข้ามานะครับ และก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากเพลงไว้ที่ ช่องความคิดเห็นนะครับ ตรงลิงก์สามารถจิ้มเข้าไปฟังได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาพบกับน้องหล่องกันนะครับ หลังจากงวดที่แล้วก็ได้ แล้วงวดนี้ต้องบอกว่าเจ้าที่ แหม แต่งชุดโบราณมาเข้าฝันอีกแล้วนะครับ ไปดูกันว่าน้องหล่องได้ตัวไหนนะครับวันนี้สวัสดีครับน้องหลอง
สวัสดีค่ะ
โอ้โห หายหน้าหายตาเลยนะน้องหลอง
จ้า
ตั้งแต่งวดนู้นนะ503แอดคิดถึงน้องหลองเนาะ
จ้า
โอ้แล้วได้ข่าวว่างวดนั้นก็ฝันเห็นพี่ชายเนาะ
อืม
อืม อื
ฝัน
ม แล้วงวดที่แล้วยังไง ที่ว่าได้ข่าวว่าได้เลขอะไรนะ41เหรอ ฝันว่า
341
ฝันว่ายังไงฮะ
ฝันว่าตากับยายเข้ามาตาม ทางนี่แหละ
อืม
แต่ทางมันไม่เหมือนทาง แต่ปัจจุบันนี้มันเป็นทางเก่าแล้วมีต้นไม้เยอะ
อืม
แล้วแกก็ เดินมาแกก็พูดภาษาเขมรแบบฟังยากน่ะ
อ๋อเขมรแบบฝั่งนู้นเลยเนาะ
เออ
อืม
แก ตะโกนบอกว่าไปเองไปเองแบบนี้นะ
อืม อ๋อเรียกภาษาเขมร
เออ แล้วแกบอกว่ากำลังลำบากนะ
อืมอืมอืม
แกเอาไหมาให้
อืม
ไหขนาดนี้แหละเขาไหเขาก็สีดำปื๊ดนะ แล้วตัวเขาก็ ตัวดำจงกระเบนเสื้อไม่ได้ใส่นะ
อืม อืม
สูงใหญ่คนเนี้ย
อืมอืมอืม
แล้วอีกผู้หญิงอ่ะจะผมแบบ ผมซอย
อืมแล้วในไหมีอะไร
ในไหมีแต่เงินเขาแต่เงินเขามันทะลุหมดเลยอ่ะมันเป็น
เป็นรู
รู
อ๋อ
กลมๆแล้วก็รูเยอะไปหมดเลย
อ๋อ
ดำไปหมดเลยก็เลยบอกว่าโอ้ยเงินแบบนี้อ่ะบ้านหนูเขาไม่ใช้หรอกว่าอย่างนี้เนาะ
อืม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 
เขาก็เลยว่า เอาไปเถอะกำลังลำบาก หนูก็เลยดันไหให้เขาคืน
อ๋อ เออ
อีกสักแป๊บนึงเขาก็บอกว่า เอาไปเอาไปกำลังลำบากหนูก็เอาไหมา
อืม
ชะโงกดูอีกรอบเห็นเลข341เรียงกัน
อ๋อ
แล้ว341เนี่ยมันหมุนเนี่ย
อืมอืมอืม
หมุนไอ้ในไหอ่ะเต็มไปหมดเลย3ตัวเนี่ยน่ะ
อืม อืมโหแล้วก็ออกเนาะ แล้วงวดที่ได้ข่าวว่า เจ้าที่ ที่เป็นคล้ายๆที่งวดที่แล้วใช่ไหม
จ้า
เหมือนกันไหม
คนนี้แหละ
อ๋อแต่รอบนี้มายังไงมาผู้หญิงเหรอผู้ชาย
ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเขาเดินมา
แต่งตัวยังไงฮะ
แบบเหมือนสมัยอะไรวะเขาเรียกสมัยพวกรัชกาลที่5อะไรประมาณนี้แหละ
นุ่งอะไร เหรอนุ่งอะไร นุ่ง
จงกระเบนเฉยๆเสื้อไม่ใส่
อ๋อ ผู้ชายไม่ใส่เสื้อ
ผู้ชายไม่ใช่เสื้อแต่รูปร่างใหญ่มาก
โอ้เหมือนคนโบราณตัวใหญ่ๆใช่ไหม
จ้า ผู้หญิงก็สูงใหญ่
อ๋อแล้วผู้หญิง
จ้าไอ้กระโจมแต่อกนะ
อ๋อเหมือนโอ้โหสมัยเราห้าเลยเนาะ
ว่างี้แหละ
เพียงแต่ สูงใหญ่เลยใช่ไหม
แต่แกพูดภาษาเขมรฟังยากมากเลย
โอ
มันไม่ใช่ภาษาเขมรเหมือนเราอ่ะ
้ อ๋อ
แกก็ตะโกนไปเองไปเองว่ะ
อืม
ก็ว่าเอ้าเรียกใคร ผู้หญิงก็บอกว่าเนียงเองเนียงเองว่ะ
เดิน อ๋อ อันนั้นไม่หมายถึงอายุเยอะไหมในนั้นหมายถึงคนแก่หรือว่าคนไม่แก่ที่
แกแล้ว
อ๋อแก่ทั้งตาและยายว่างั้นเถอะ อ๋อ
ก็เลยว่า เอาให้อยู่นะบอกงี้เนาะเอาให้อยู่นะ
อะไรนะ งวดนี้เอาให้อยู่
ไม่ได้บอกว่างวดนี้เอาให้อยู่
อ๋อ
แกพูดสั้นๆว่าเอาให้อยู่นะ
เออ
ก็เลยว่า เอาให้อยู่อะไร ไอ้ตากำลังคุยกับตาเนาะ
เออ
สักพักหนึ่งยายกระโดดลงสระเลย
อ๋อ
ยายกระโดดลงสระเลย
หายเลย
แล้วไอ้น้ำน่ะในสระน่ะมันหมุน3ตัวเลย หมุนเป็นตัวเลข
อ๋อน้ำหมุนบนตัวเลข หมุนในไหเลยเหมือนในไหใช่ไหม
เหมือนในหายเลย
อ๋อ
ประมาณ ครู่หนึ่งก็ไอ้3ตัวนี่มันก็สลายเต็มสระน่ะหมุนไปหมุนมาอยู่นั่นแหละ
เหรอ คือไม่ใช่ยายหมุนแต่ว่าตัวเลขมันหมุนใช่ไหม
ตัวเลขมันหมุนย้ายน่ะหนีไปแล้ว
เหรอ
<laughs> จมน้ำไปแล้ว
โอ้
ก็เลยสะดุ้งตื่นอ้าว วันนี้วันพระนี่
อ๋อ
ว่าจะไปใส่บาตรก็ไม่ได้ไปเนาะ
อืม
ไม่มีใครไปส่งลูก
ตาพูดอะไรไหมไม่พูด
แกพูดคำเดียวว่าเอาให้อยู่แค่นี้แหละ
เอาให้อยู่
กำลังลำบาก บอกงี้
ก็คือมาช่วยเนาะ แล้วไอ้ที่ ยายลงไปสระแล้วเห็นเป็นตัวเลขนะเลขอะไรครับ
เลขเรียงกันตอนแรกเรียงกันน่ะ
เออ
เหมือนในหายงวดเมื่อกี้เลย
เออ
เรียง053
อ๋อ แล้วทีนี้เลขมันหมุนเหรอ
มันก็สลายแล้วก็หมุนไป
สลาย
รอบสระเลย
เหรอ
3ตัวนี้แหละหมุนไปอยู่นั่นแหละ
อืม
ก็เลยสะดุ้งตื่นเว้ย แกมาบอกอีกบ่แบบนี้
โอ้โห
ก็เลยไปลองซื้อลอตเตอรี่ดู
อืมเอ๊ะแต่เลขแล้วงวดนี้ฝันเห็นพี่ชายไหม
เนี่ยซื้อลอตเตอรี่ได้ไอ้ใบหนึ่ง
อืม
ก็เลยเอามาเสี่ยงดู
อืม
ฝันว่าพี่ชายน่ะ
อืม
เขาพาขี่มอไซค์เขาอะที่เขาขี่ประสบอุบัติเหตุนะ
อ๋อ อืม
ขี่เล่นในหมู่12นะทั้งคืนเลย
อ๋อ ก็ พอจำทะเบียนได้ไหมทะเบียนรถพี่ชาย
ทะเบียนแกตอนแกตายอายุ35เนาะ
อ๋อเสียตอนอายุ35ปี
จ้าทะเบียนแก3352
3352
เลขที่ซื้อไว้ก็ มันท้ายสองตัวมัน53
53เนาะ อ๋อก็ถือว่า
ก็เลยว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนตายแล้วมันต้องมีศูนย์มั้งว่างี้นะ
ชนกันเนาะ ก็เติมศูนย์ได้เนาะ
เออ
ก็ต้องตัดเล่นอ่ะเนาะ
จ้า ลองดู
อ๋อ พอแค่นี้เนาะน้องลองเนาะ
จ้า
โอ้ถือว่าฝันดีมากเลยนะ ไม่แน่นะเจ้าที่เจ้าทางนะตายายเขาเห็นว่าเราลำบากมาอยู่อย่างนี้เนาะ
จ้า
ยังไงก็เส้นไหว้ดีๆนะรับรองเนาะ
จ้า
เส้นอย่างน้อยก็จุดธูปบอกกล่าวเขาหน่อยวันพระวันอะไรเงี้ย
เขา บอกเขาไม่มีที่อยู่
เนาะ อ๋อเอาเหรอ
แกบอกงี้แหละ
อ๋อแกบอกแกไม่มีที่อยู่
ไม่มีที่อยู่
โอ้ก็ไม่เป็นไรขอให้ถูกหลายๆงวดแล้วกันเนาะจะได้สร้างศาลสร้างอะไรให้เนาะ
จ้า
ยายตาก็รับรู้แล้วกันเนาะ ขอให้ลูกหลาน มั่งมีแล้วก็จะทำที่ทำทางให้อยู่ก็แล้วกันเนาะ
จ้า
ขอให้ถูกปังๆหลายงวดแล้วกันเนาะไม่งั้นไม่พอนะค่าศาลเนาะ
จ้า จ้า
เอาละครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องลองนะครับที่มาแบ่งปันเป็นสะพานบุญให้กับเพื่อน FC ที่มาร่วมสร้างโบสถ์ด้วยกันนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้ ปัจจัยสร้างโบสถ์ก็เริ่ม ลดน้อยถอยลงนะครับหลังจากที่หวยไม่เข้าหลายงวดนะครับ ยังไงก็ได้น้องหลองเป็นสะพานบุญก็แล้วกันนะครับ เพื่อน FC ก็ลองเก็บไปพิจารณาดูนะครับว่าจะไปตรงกันที่ไหนอย่างไรนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามนะครับเดี๋ยวยังไงเราจะมาลุ้นกันนะครับว่างวดนี้นะครับ น้องหลองฝันว่าเจ้าที่นะครับซึ่งมาบอกเป็นงวดที่2นะครับ ว่า เอาให้อยู่นะครับงวดนี้ จะอยู่ไหมจะเข้าหรือเปล่านะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณน้องหลองนะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ